คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็บจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาอยู่กันในหน้าเกมของอาแปะนะอาแปะนอนน้อยอาแปะ สุดที่รัก <laughs> ต้องชมไว้ก่อน เพราะเรายังไม่ได้เล่นมันนะ ก็แน่นอนนะครับผมมาในช่วงเวลา jackpot time นะในรอบแรกของวันเลย ช่วงสายๆนะครับ
Okay.
นี่นะ เผอิญเขาถาม <laughs> เฮียไปแปะหรอ นะ ไหนๆก็ทักละ ไปเลยแล้วกัน ก็ผมเป็นคนแจ้งเข้าไปนะครับ9 โมงถึง 10 โมงนะ มีแปะนะครับ พี่เสกนะ เกมอะไรเนี่ยไซอิ๋วอะแล้วก็มาจอง2นะครับ joker ก็นี่เลย3เกม แล้วก็พีพีก็มี4เกมเนาะ ในกลุ่มก็น่ากำลังจะเริ่มไปเล่นนะครับ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะในกลุ่ม อันนี้พวกสายตอนเช้ามากัน นี่6 โมงตี 5ตี 5 6 โมงนี่เขามาเล่นกัน มาทำไมตื่นมาทำไมเนี่ย แต่เขาก็โบ๊ะไปอยู่นะ อ่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับมีได้มีเสียนะ ถ้าสนใจกลุ่มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ ไปเพื่อไม่ให้เสียเวลา ไปลุยกันเลยดีกว่า มาครับ ทุน500 บาทนะ500ก็เอาต่ำๆไปก่อน นะครับ เพราะว่าเราเน้นซื้อนะกับแปะ
Okay.
ประทัดมาก่อน ยังไง อ่ะ10มา A มา K ไหม โอ้ซื้อเลยแล้วกัน นะครับ เปิดแรก150 บาท ซื้อเบ็ด3นะ
Wow.
โอเค โอเค ก็ยังได้อยู่ โอเคดี ยังไง นี่โอ้ย เกือบไป อีกทีนึงมา โอ้โห โอเคนะครับ14 คูณ 14นะ จีมาก่อน ประทัด โอ้โห ยังไง สักนิดนึง เคมา ยังไงต่อ เค ประทัดไหม โอเค ประทัด ชิงต่อ เอาดิ ก็ค่อยยังชั่ว นะ 130 บาท ตอนนี้ก็ โอเคอะถือว่าได้ทุนคืนนะครับ ที่เราซื้อไปนะ 150 เจมา อ่ะ ก็ยังได้เจต่อ มีอะไรอีกไหม โอ้โห เงียบกริบ สักหน่อยนึงอะ ชิงมา หนึ่งที โอ้โห 201 บาทนะ ได้กำไร 51 บาท โอ้ อันนี้ 14 คูณ 14 แล้วนะ นะครับเบ็ด4 บาท ก็ซื้อ 200 นะ เดี๋ยวนี้นี่คือ ต้องมาระแวงนะ ถ้าเราหมุนผ่านแล้วอะว่ามันจะจ่ายไหมนะครับ มาเปิดที่2โอ้ ยังไม่พ้น8เลยอะดูดิ โอ้โห ตอนนี้มาเปิดดวงแรกเลยนะเนี่ย นะ แต่ถ้าถามว่าถ้ามันจ่ายอะ <laughs> จริง อะไรก็ตามที่ถ้ามันจ่ายมันก็หอมหวานแน่นอนอะมันก็ดีอะดีหมดนะ แต่แปะมันเสียอย่าง แปะคีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าหมุนมันตกดำไปแล้วอะ ก็เสียไปเลยนะ อย่างเกมอื่นซื้อใช่ไหม มันอาจจะ เน่าเงี้ย แต่มันก็ยังจ่าย นะ แต่บางทีก็ไม่จ่ายเหมือนกันนะ ศูนย์ เป็นเชี่ยอะไรไม่รู้เดี๋ยวนี้ PG ยังไง ปึ๊บ อุ้ย อ่ะ ข้างล่าง เอายังไงต่อ โอเค นิดนึง โอเค มา14 คูณ 14นะครับ แบบกลางๆเลยนะ ค่อนข้างไปทางเยอะเลยนะครับ เพราะว่า เราหมุนทั้งบนทั้งล่างนะ เอายังไง ฝนตกอีกละ ไหนบ้านใครฝนตกบ้างเนี่ย ฮะ เจชิง อุ้ย ดอกนี้170 เคมา มีวายเชื่อม A ได้แน่นอน AQ ประทัดไหม สวยประทัด K ต่อด้วยอะไร อุ้ย Q มาต่อ K10 เอาดิ เชี่ย มา 378 บาท บดให้แป๊บเดียวนะ โอ้โห จ่ายเลย โอ้แต่ฝนตกหนักมาก อะยังไง คิวมา ชิงไหม ได้ซองแดงนะ โอเค ถือว่าไม้นี้มีกำไรที่ค่อนข้างเยอะนะครับ 89 บาท เกินเท่าตัวไปละนะ ตอนนี้ Q J ยังได้ K และยังไง โอ้โห อ่ะ ประทัดนะครับ ยังไงอีก เฮ้ย โอ้โห ว่าวไม่บรรยาบรรยัง 576 บาท ก็กำไร เท่าตัวนะ ซื้อ200กำไร 376 บาทนะ เบ็ด5 บาท กริบมาก ดูดิ แทบจะไม่ค่อยจ่ายเลยอะ ยังไง ได้เจ พอสิงเค 33 เอต่อ อ่ะ มันต้องซื้อแล้วล่ะนะ คอมโบมาสักขนาดนี้ เบาๆ โอเคนะ ฮึบ เฮ้ย ก็ได้อยู่เด้อ ยังไง โอ้ ปะโถเว้ย ทำไมทำอย่างนั้นเล่า โอ้โห ยังไง จะถึงพันปะเนี่ย <laughs> ขอไม่เยอะนะ ขอไม่เยอะ ดูทรงแล้วมันเหมือนไม่ใช่แนวเลยอะ ปิดเทอร์โบก่อน ยังไง 10 คิว J A ต่อด้วย <laughs> อ่ะ ซื้อ มา มาครับ โอเคผ่านหนึ่งละ โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้แป๊ะ อ่ะ เพิ่มเบ็ดไปเลย นะ เปิดเทอร์โบ หาเอา ไม่รู้จะได้หรือเปล่า หรือเผื่อมันจะแตกนอกนะ ก็ยังหวังอยู่นิดๆ แต่ดูทรงแล้ว อุ้ยโอเค แต่ดูทรงแล้วทรงมันไม่ค่อยดีเลย ยังไง อ่ะ ปิด อึ๊บ เฮ้ย สักหน่อย โอ้ อู้ scatter ขอร้อง scatter โอ้โห อย่าเพิ่งผ่านเลยไป โอ้ยเวน มาให้ความหวังแล้วก็จากไปดื้อๆ อ่ะ เอ้ย ยังได้10นะ เจ ปลามาเปล่าปลาเฮ้ยปลามาจริง เอายังเหนียว ยังไงต่อ โอเค จบ หมดตูดนะ โอ้ อะไรของแปะมันเนี่ย เฮ้ย ขนาดในช่วงแจ็คพอตนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ บอกไว้อยู่แล้วนะว่ามันไม่ได้ 100% นะครับ มันมีทั้งได้ทั้งเสียนะ บางที มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะ เราถูกกับเกมนั้นเกมนี้นะครับ แต่บอกเลยเดี๋ยวนี้ PG ก็ ค่อนข้างเหนียวนะ ถึงจะเข้าฟรีบ่อยนะครับ แต่ว่าเหมือนมันจ่ายน้อยลงนะ จากที่ผมรู้สึกนะครับ อ่ะ พอแค่นี้สำหรับรอบนี้ ก็ก่อนจากเหมือนเดิมนะครับ ฝากกลุ่มสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกนะที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ